TOYOTA YARIS ผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาท ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไม TOYOTA YARIS เป็นรถยอดนิยม ข้อหนึ่งนะครับ แบรนด์ Toyota ซื้อง่ายขายคล่อง ข้อสองหาที่จอดง่ายนะครับ ด้วยรูปทรงของมันเป็นแฮชแบ็กห้าประตู ข้อสาม เอาไปแต่งก็สวยนะฮะ อย่างคันนี้เอาไปใส่ล้อแม็กใส่ชุดแต่งรอบคัน จะดูหล่อมากๆนะครับ ข้อสี่ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่อัตราเร่งดีนะครับ อย่างพวกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ พันสอง Eco Car นะครับ แปดสิบหก แรงม้า แต่ว่าอัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อห้าอะไหล่หาง่าย คุณไปต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกช่างทุกที่ก็ซ่อมเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ โตโยต้าขับกันทั่วประเทศไทยครองใจประชาชนอันดับหนึ่งตลอดกาลอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูคันแรกกันนะครับ TOYOTA YARIS ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง เป็นรุ่น G นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ไฟตัดหมอกล้อแม็กแต่งมาแล้วก็ข้างหลังเนี่ยแต่งเครื่องเสียงกันมา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูห้องเครื่องกันก่อน ตัวนี้รถมือเดียวนะครับ อ่า เดิมๆทุกจุดนี่ครับน็อตไม่ขยับนะครับ อ่าน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เจ้าของเดียวนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ อันนี้ให้เราดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ แต่จุดเด่นคันนี้นะครับ ใครที่ชอบเครื่องเสียงนะฮะ พลาดไม่ได้กับคันนี้ ได้เครื่องเสียงแบบบิ๊กบึ้มไปเลย ลูกค้าเดิมติดตั้งมาหลักแสนนะครับ ก็ขายให้เราด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากขับรถที่อัตราเร่งดี ฟังเพลงมันๆ หาที่จอดง่าย แนะนำคันนี้ครับ TOYOTA YARIS ตัวนี้ผ่อนวันละสองร้อยบาทนะครับ เจ็ดสิบสองงวดฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทจบเลย เดี๋ยวเรามาดูคันที่สองนะครับ ตัวนี้ TOYOTA YARIS นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะฮะ ตัวรองท็อปเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง พันสองร้อย แล้วนะครับตัวนี้แปดสิบหกแรงม้าก็จริงแต่ว่าอัตราเร่งดีมากแล้วก็เป็นโฉมใหม่ นะฮะห้าประตูฟรีดาวน์ครับผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวลองดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะฮะเครื่องตัวนี้จะต่างจากตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เครื่องเนี่ยจะ ไม่เหมือนตัวนู้นนะครับแต่ว่าความเดิมของห้องเครื่องเนี่ยเหมือนการสังเกตจากนี่ครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้ม น็อตแก้มนะครับอ่าน็อตคานนะครับเหมือนกันนะครับการันตีความเดิมนะครับน็อตแก้มน็อตคานน็อตฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นทุกคันวันนี้พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีอะไรอีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการบริการช่วยเหลือต่างๆ ทุกคันนะครับตัวนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทใครสนใจทักมาเลยเดือนหนึ่งก็ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันที่สาม ตัวนี้เป็นสายซิ่งนะฮะเคยได้ยินไหมครับ TOYOTA YARIS ที อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบห้า เด่นที่ชุดแต่งแท้จากโรงงานก็คือชุดแต่ง ที อาร์ ดี นั่นเองมีแต่งล้อแม็กมาแล้วนะครับยางโตโยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับประหยัดน้ำมันนะฮะสังเกต ที อาร์ ดี เนี่ยจะมี ตัวนี้โลโก้ ที อาร์ ดี นะครับอ่าจะปักตรงนี้ว่า ที อาร์ ดี แล้วก็ชุดแต่ง นะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี แล้วก็ ภายในเนี่ยจะเป็นภายใน ที อาร์ ดี เดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้ตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อนวันละสองร้อยกว่าบาทนะครับเฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยเราการันตีรถของเราทุกคันนะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมออกประกาศนียบัตรให้เลยพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีทุกคันมาคันต่อไปเลยนะครับใครที่ชอบ TOYOTA YARIS นะฮะห้ามพลาดอย่างคันนี้ ราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนละสองร้อยบาทแค่นั้นเองตัวนี้จะเป็นตัว J ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ปีใหม่นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้าเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันได้เลย ย้ำราคากันอีกทีตัวนี้ผ่อนวันละสองร้อยบาทแต่ได้ Yaris ปี สองพันสิบหก ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนวันละสองร้อยเท่ากับเดือนละ หกพัน บาทเจ็ดสิบสองงวดพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีอะไรอีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันที่ห้าประจำวันนี้เลย ตัวนี้จะเป็น TOYOTA YARIS ปี สองพันสิบเจ็ด ใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้อ่า Yaris หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้เสริมนี่ครับสเกิร์ตรอบคันไมล์หลักหมื่นนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับว่ามีชนมีอะไรไหมนะครับโอเค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูน็อตกันเหมือนเดิม นี่ครับน็อตฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ นะครับพวกนี้นะครับน็อตแก้มนะครับน็อตคานน็อตฝากระโปรงไม่ขยับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงคุณดูไม่เป็นเนี่ยก็มาซื้อรถกับเราได้เพราะเราออกใบการันตีประกาศนียบัตรให้ว่ารถของเราไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเลยนะครับประกาศนียบัตรตัวนี้เราให้ไปเลยทุกคันและรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีพร้อมอะไหล่อีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการนะครับแล้วก็ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองผ่อนก็ วันละสองร้อยบาทเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นิดๆแค่นั้นเองสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ Yaris นะครับในห้าคันนี้นะครับสามารถ ทักติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่เพจของเรานะครับ ที เค Auto Car สอง นะครับหรือว่าเบอร์ติดต่อของเราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม ห้า ห้า หก สอง นะครับ ไลน์ at ที เค Auto Car สอง หรือถ้าท่านอยากได้รถรุ่นไหนทัก inbox เรามาได้เลยหรือคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันทั้งยุโรปและญี่ปุ่นทุก segment นะฮะเรามีหมดมีทุกแบรนด์นะครับ เป็นรถบ้านทุกคันนะครับไม่มีรถประมูลนะครับสวยแน่นอนเพราะถ้าไม่สวยเราไม่ซื้อมายังไงฝากเต็นท์ของเรานะครับทุกท่านเข้ามาชมได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ดูรถของเราท่านอาจจะเจอรถที่สวยกว่าแล้วก็มาเสียดายทีหลังก็ได้ ที เค Auto Car สอง รถมือสองคุณภาพดีอนุมัติไวเต็มใจให้บริการ ขอบคุณครับ